ต้องขอขอบคุณนะครับที่มางานในวันนี้นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วกันนะครับที่ ผมเองก็เป็นคนขายด้วยนะครับ แล้วก็เป็นคนแนะนำลูกค้าด้วยเกี่ยวกับทางด้านผ้าม่าน นะครับ แล้วก็ เทคนิคในการเลือกผ้าม่านในสมัยนี้เนี่ยผมดูแล้วในตลาดในเมืองไทยเองนะครับ ให้ความสำคัญค่อนข้างสูงกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเท่าที่สัมผัสมาจะเป็นลูกค้าต่างชาตินะครับ มาเลือกผ้าม่านทีนึงนี่โอ้โห 2-3 วันไม่เสร็จนะครับ แล้วก็เลือกแบบ material อย่างดีราคาแพงคือราคาไม่เกี่ยงเลย นะครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ยลูกค้าในประเทศไทยอาจจะแบบเลือกผ้าม่านเอาแบบถูกๆง่ายๆนะครับ แต่เดี๋ยวนี้สมัยนี้ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ คือเทรนด์เนี่ยมัน เราจะเหมือนต่างประเทศเหมือนฝรั่งมากขึ้น คือต้องยอมรับว่าผ้าม่านเนี่ยเป็นส่วนประกอบค่อนข้างจะ แทบจะเกือบ 50% ของในการตกแต่งบ้านตกแต่งห้อง นะครับเพราะเป็นพื้นที่ใหญ่เพราะว่าเวลาปิดผ้าม่านทีก็จะเห็นลาย นะครับบางทีใหญ่กว่าวอลเปเปอร์ด้วยซ้ำหรือบางทีมากกว่าตัวเฟอร์นิเจอร์ด้วยซ้ำนะครับนั้นวันนี้ก็จะมาดูนะครับแล้วกันว่าในฐานะที่อาจจะเป็นเจ้าของบ้านนะครับหรืออาจจะเป็นสื่อเองหรืออาจจะเป็นดีไซเนอร์ หรืออาจจะเป็นทางด้าน curtain dealer นะครับร้านผ้าม่านเองเนี่ยจะมีเทคนิคในการนำเสนอหรือว่าเทคนิคในการเลือกใช้ผ้าม่านของตัวเองยังไงบ้างนะครับวันนี้ผมจะขอเริ่มจากตัวผ้าม่านเลยแล้วกันนะครับ ครับก็ผ้าม่านนะครับก็คุณสมบัติผมจะไม่ลงลึกทางด้านรายละเอียดเทคนิคอะไรเยอะแล้วกันนะครับ ก็แบบเอาเป็นคร่าวๆในการว่าเวลาเลือกผ้าม่านต้องดูจากอะไรบ้างทำไมมันแพงทำไมมันถูกทำไมผ้าม่านบางยี่ห้อ โอ้เขาเป็นแบรนด์เนมแต่เขาแพงมโหฬารอะไรเงี้ยมันเป็นแพงที่แบรนด์เขาหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่ วัตถุดิบเขาแพงหรือเปล่าเนี่ยก็จะมีตัวสังเกตนะครับอย่างเช่น เส้นด้ายนะครับในการเลือกผ้าม่านเองต้องดูเส้นด้ายด้วยว่าเส้นด้ายเป็นแบบไหนนะครับเส้นด้ายในการทอขึ้นมาเป็นผืนผ้าม่านเนี่ยก็จะแบ่งเป็นตัวโพลีเอสเตอร์บ้างเป็น cotton เป็น viscose บ้างนะครับก็เท่า พูดง่ายๆคือเป็นเส้นด้ายสังเคราะห์หรือเส้นด้ายธรรมชาตินะครับถ้าเป็นเส้นด้ายธรรมชาติก็จะราคาสูงหน่อยอย่างเช่นพวกตัว cotton หรือ viscose นะครับดังนั้นเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือดูที่ตัวส่วนผสมนะครับว่าผ้าในผืนนั้นเนี่ยมีส่วนผสมอะไรอยู่บ้างถ้าบอกว่ามี cotton เยอะโอเคราคาแพงอันนี้โอเครับได้แล้วราคาแพงแล้วมันดีตรงไหนนะครับ ผ้า cotton เองมันจะระบายความร้อนได้ดีกว่าพวกโพลีเอสเตอร์ที่เป็นสังเคราะห์ดังนั้นเนี่ยในการทำผ้าม่านเนี่ยก็พวกใยสังเคราะห์นะครับจะสู้ตัวเส้นด้ายธรรมชาติไม่ได้ นะครับ ต่อมานะครับก็จะมาดูเรื่องของ Design นะครับหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะแล้ว Design เนี่ย บางทีก็เป็นผ้าพื้นบ้างลาย modern นะครับหรือจะเป็นผ้าแบบลายคลาสสิกบ้าง นะครับคือเป็นลายดอกก็มีนะครับ ตัวนี้จะเป็นลายพิมพ์ก็ออกจะเป็นแบบคลาสสิกนะครับหรือจะเป็นแนววินเทจก็มีเหมือนกันนะครับหรือจะเป็นผ้าพื้น นะครับ ผ้าพื้นก็คือจะเป็นผ้าเรียบๆแบบนี้นะฮะ คือจะเน้นของ texture ผ้าก็ไม่มีลายเลย นะครับอันนี้ก็ต้องดูเหมือนกันว่า เวลาเราจะตกแต่งห้องเนี่ยจะต้องตกแต่งแบบไหนเช่นว่าบางคนเนี่ยที่ interior designer นะครับก็ถ้าตัวของเฟอร์นิเจอร์เองเนี่ยมีลูกเล่นหรือมีลายอะไรเยอะแล้วเนี่ยผ้าม่านก็อาจจะ drop ลงมาเป็นผ้าพื้นได้คือเลือกเป็น plain นะครับหรือบางคนนะครับตัวเฟอร์นิเจอร์เนี่ยค่อนข้างเรียบนะครับแล้วก็ modern อยากจะผ้าม่านมีลายก็สามารถทำได้อันนี้ก็คือเทคนิคการเลือกนะครับ ส่วนต่อไปนะครับคือสีสันของผ้าก็เหมือนกันก็สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าสีตอนนี้เนี่ยอย่างผ้าของซอฟเองมีให้เลือกตั้งเป็น10สีต่อ1ดีไซน์อะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่ว่า ทางรสนิยมของเจ้าของบ้านชอบแบบไหนนะครับหรือดีไซเนอร์จะเอาไป match กับตัววอลเปเปอร์แบบไหนก็แล้วแต่นะครับแต่สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือตัว color fastness เนี่ยต้องดูนะครับผ้าม่านเนี่ย หลักๆคุณสมบัติของเขาคือต้องกันแดดได้คือต้องโดนแดดเลียตลอดเวลานะครับเพราะว่ามันปิดอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยตัว color fastness จะเป็นตัวบอกว่าผ้าม่านตัวนั้นเนี่ยสามารถกันแสงไม่ใช่กันแสงสามารถทนต่อแดดได้นานขนาดไหน นะครับดังนั้น color fastness มันจะมีอยู่ในตัวสเปคของผ้าม่านนะครับสามารถเปิดดูได้ก่อนที่จะเลือกซื้อนะครับ ถ้าพูดถึงว่า color fastness สูงๆอย่างเช่น color fastness ประมาณสัก4ถึง5ถึง6เนี่ยมันสามารถที่จะทนแดดได้แบบ 4-5 ปีโดยสีไม่ซีดนะครับแต่ color fastness ประมาณสัก 2-3 ปุ๊บเนี่ย คือเอาไปตากแดดแป๊บเดียวเนี่ยสีส้มอาจจะกลายเป็นสีครีมได้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับก็เรื่องของการกันแสง บ้างแล้วกันนะครับการกันแสงของผ้าก็สำคัญนะครับผ้าเนี่ยผ้าม่านเนี่ยพอปิดมาปุ๊บเนี่ยต้องกันแสงได้ระดับหนึ่งนะครับแต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีของการทำผ้าม่านเนี่ยมันมากขึ้นนะครับ นอกเหนือจากการกันแสงได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยลูกค้าบางคนต้องการกันแสงแบบ เยอะๆเลยนะครับก็จะมีเป็นผ้าลักษณะเป็นผ้า dim out ให้เลือกใช้เหมือนกันนะครับผ้า dim out นะครับ ก็จะเป็นผ้าลักษณะนี้นะครับนั่นหมายความว่ามันสามารถกันแสงได้ประมาณ 70% นะครับคุณสมบัติตัวนี้แตกต่างกับตัวนี้ยังไงบ้างนะครับคือแตกต่างตรงที่ว่าตัวนี้จะมีความหนากว่านะครับและตรงกลางของผ้าเนี่ยจะเป็นเส้นด้ายสีดำก็สามารถกันแสงได้ดีกว่าตัวที่ผมเอามาให้ดูอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทยอยส่งให้ดูนะครับจะได้ลองจับเนื้อผ้าจะได้รู้ว่าผ้าแบบไหนเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้จะเป็น dim out นะครับกันแสงประมาณ 70% ผมรบกวน ส่งต่อ อันดับสุดท้ายนะครับของเรื่องกันแสงก็คือผ้าม่าน blackout นะครับตัว blackout ตัวนี้เนี่ยของซอฟก็มีนะครับมีเยอะเลยเหมือนกันนะครับ คุณสมบัติของผ้า blackout เหมือนกันนะครับมันต้องกันแสงแต่ตัวนี้สามารถกันแสงได้คือ 100% เลย พูดง่ายๆว่าปิดไปปุ๊บเนี่ยแสงเนี่ยไม่สามารถที่จะส่องผ่านทะลุเนื้อผ้าได้ นะครับคุณสมบัติตัวนี้มันไม่ใช่แค่กันแสงอย่างเดียวยังสามารถกันรังสี UV ได้ด้วย นะครับแล้วทางตอนนี้เนี่ยเรื่องของ รณรงค์ลดโลกร้อนนี่กำลังมาแรงนะครับดังนั้นผ้าตัวกัน UV เนี่ยสามารถที่จะลดอุณหภูมิของห้องได้ 3-5 องศาเซลเซียสด้วยซ้ำนะครับเนื่องจากทำมาจากอะไรนะครับคือตัวผ้าม่านเนี่ยก็คือผ้าทั่วไปแต่ว่าเขาได้เคลือบสารกันแสงนะครับหรือเป็นโฟมเนี่ยไว้3ชั้นนะครับและในสารในตัวโฟมเนี่ยยังมีสารที่สามารถกันความร้อนกันรังสี UV ได้ด้วยนะครับดังนั้นผ้าตัวนี้จะค่อนข้างเหมาะสำหรับ ห้องนอนหน้าต่างบานใหญ่ๆที่รับแสงตลอดเวลานะครับเวลาตื่นมาปุ๊บเนี่ยไม่อยากเห็นแสงเนี่ยก็จะแนะนำเป็นผ้า blackout นะครับแต่ถ้าเป็นห้องนั่งเล่นผ้า blackout มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับเพราะว่า ห้องนั่งเล่นก็ต้องการให้แสงเข้าบ้างใช่ไหมครับไม่ต้องการปิดมืดดังนั้นผ้า blackout ตัวนี้จะแนะนำเป็นอยู่ในพวกห้องนอนซะมากกว่า นะครับ ก็หลักๆของผ้าม่านจะแบ่งออกเป็น3ประเภทนะครับ ก็จะมีตัวธรรมดามี dim out แล้วมีตัว black out นะครับก็เลือกใช้กันได้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับผม เรื่องของผ้าโปร่งบ้างแล้วกันผ้าโปร่งเนี่ยก็ เดี๋ยวนี้ก็นิยมนะครับคือผ้าโปร่งเนี่ยจะเป็นผ้าที่ กรองแสงระดับหนึ่งแต่ไม่ต้องกันแสงมากนะครับส่วนมากก็จะทำร่วมกับผ้าม่านนะครับเวลาตอนกลางวันอยากจะ เปิดผ้าม่านนะครับแต่ยังมีผ้าโปร่งทิ้งไว้เนี่ยแสงมันก็สามารถที่จะเข้าได้ข้างนอกก็สามารถมองเห็นเราได้แต่นี้เราเรียกว่าผ้าโปร่ง นะครับผ้าโปร่งตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ1การกรองแสงก็ต้องระดับหนึ่ง2นะครับความเบาของผ้าก็คือมันต้องไม่หนามากถ้าหนามากก็ทำเป็นผ้าม่านดีกว่านะครับมันต้องบางๆแสงผ่านได้มองเห็นได้อย่างนี้นะครับ Design ผ้าครับ Design ผ้าก็เหมือนกันนะครับเทคนิคในการเลือกผ้าโปร่งนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเห็นนะครับทั้งดีไซเนอร์แนะนำเองทั้งลูกค้าเลือกเองเนี่ยนะครับหลายคนก็จะเลือกตัวสมมุติถ้าผ้าม่านเป็นลายปุ๊บ นะครับเป็นลายดอกลายอะไรก็แล้วแต่ผ้าโปร่งอาจจะเบรกมันด้วยตัวเรียบๆก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นผ้าลายเรียบๆอยู่แล้วทำเป็นผ้าโปร่งลายเรียบๆด้วยก็ได้นะครับและเดี๋ยวนี้ยังมีเทคโนโลยีในการทอผ้าโปร่งให้มีลายมากขึ้นด้วยนะครับก็คือ สามารถที่จะมีลาย texture ในนั้นได้เนี่ยไม่ต้องเรียบๆอย่างเดียวนะก็มีเหมือนกันอย่างของซอฟก็มีตัวนี้นะครับก็คือจะมีลายผ้าอยู่ในนั้นด้วย นะครับก็บางทีเลือกเป็นผ้า ม่านเรียบๆเอาเป็นผ้าโปร่งมีลายก็สามารถทำได้ก็จะเป็น mix and match กันได้นะครับ สุดท้ายของคุณสมบัติของผ้าโปร่งนะครับผ้าโปร่งเนี่ยด้วยความที่มันโปร่งแสงนะครับคุณสมบัติอันหนึ่งคือจะต้องเป็นผ้าโปร่งที่ไร้รอยต่อ นะครับหลายคนก็งงว่าเอ๊ะไร้รอยต่อทำไมมันคืออะไรนะครับผ้าม่านเนี่ยเวลาเราเย็บออกมามันจะมีรอยต่อเป็นผืนเป็นผืนใช่ไหมฮะแต่ว่าเราจะมองไม่เห็นเพราะว่าผ้ามันทึบแล้วบางทีตัวรอยต่อเนี่ยมันอยู่ในตัวเขาเรียกว่าตัวจีบตัว curve มันนะครับมองไกลๆปุ๊บจะไม่เห็นรอยต่อแต่ผ้าโปร่งเนี่ยไม่ว่าจะไปซ่อนรอยต่อมันยังไงมันจะเห็นเพราะมันโปร่งมันมองทะลุได้หมดเลยใช่ไหมฮะดังนั้นคุณสมบัติที่ดีของตัวผ้าโปร่งเนี่ยควรจะเป็นผ้าโปร่งที่ทำออกมาแล้วเนี่ยเป็นผ้าชิ้นเดียวกันเลย นะครับเป็นผ้าชิ้นเดียวกันนี้หมายถึงว่าตัวผ้าโปร่งเนี่ยจะต้องมีความกว้างหน้ากว้างมากกว่าปกตินะครับตัวนี้ผ้าของซอฟเนี่ยผ้าโปร่งทุกตัวจะเป็นผ้าโปร่งหน้ากว้างนะครับถ้าเย็บออกมาแล้วเนี่ยจะไม่เห็นรอยต่อเลย นะครับอันนี้เป็นสมบัติอันหนึ่งแต่บางคนบอกว่าทำไมผ้าโปร่งบางที่ถูกอะไรเงี้ยนะครับอันนี้จะเป็นผ้าโปร่งหน้าแคบซึ่งเวลาเย็บออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นเป็นแถบเป็นแถบเป็นแถบซึ่งมองไกลๆปุ๊บจะเห็นรอยเย็บเลยอ๋อนี่มันเย็บต่อตรงนี้เย็บต่อตรงนี้มองแล้วมันก็จะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวผ้าบุเฟอร์นิเจอร์นะผมอยู่ที่ร้านซอฟเนี่ยหลายคนก็ถามเอ๊ะผ้าบุมันคืออะไร นะฮะ ผ้าบุเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็ จริงๆแล้วหลายคนบอกว่าอ๋อเอามาทำเฟอร์นิเจอร์เอามาทำ ตู้เตียงหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่จริงๆหลักๆแล้วเนี่ยเอามาทำตัวโซฟา นะครับเอามาหุ้มหัวเตียงได้เอามาทำหมอนได้นะครับแต่คุณสมบัติของตัวผ้าบุเฟอร์นิเจอร์แล้วเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกับตัวผ้าม่านนิดหนึ่งนั่นหมายความว่าบางที คนเลือกใช้เนี่ยไปเลือกใช้ผ้าม่านมาทำเป็นผ้าบุเนี่ยจะไม่ได้นะครับจะไม่คงทนหรือจะเอาตัวผ้าบุมาเป็นผ้าม่านมันก็ผิดจุดประสงค์นิดหนึ่งนะครับงั้นข้อแตกต่างของตัวผ้าบุผ้าม่านมันมีนะครับอันดับหนึ่งที่แตกต่างคือตัวเส้นด้ายนะครับเส้นด้ายของตัวผ้าบุเนี่ยจะแบ่งเป็นตัวโพลีเอสเตอร์เป็น cotton หรือเป็นอะคริลิกนะครับโอเคตัว cotton อาจจะเหมือนกันแต่เส้นด้ายของตัวผ้าบุเฟอร์นิเจอร์เองเนี่ยมันจะต้องมีความคงทนและมีความใหญ่ ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ซึ่งแตกต่างกับตัว cotton ของตัวที่จะเอามาทอเป็นผ้าม่านนะฮะดังนั้นตัวผ้าบุเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเส้นด้ายเขาจะใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทอขึ้นมาจะมีความหนาของเส้นด้ายเยอะนะครับ ส่วนของ Design ของผ้าก็ดูได้เหมือนกันนะครับเหมือนกับตัวผ้าม่านเลยนะครับก็คือจะเอาเป็นพื้นก็ได้จะเอาเป็นลายก็ได้ถ้าเป็นลายก็จะเป็นแบบนี้นะฮะอันนี้ก็จะออกเป็นลักษณะค่อนข้าง contemp นิดนึงบางคนก็มาเย็บหมอนก็ได้นะครับแต่บางทีไปทำโซฟาทั้งตัวเป็นลายนี้ก็สามารถทำได้แต่บางคนก็บอกว่าอยากจะเบรกมันนิดนึงนะครับเบรกมันนิดนึงด้วยตัวพื้นๆก็มี นะครับสองตัวนี้เป็นผ้าในพูดง่ายๆว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน นะครับตัวขวานี่คือมีลายตัวซ้ายจะเป็นออกพื้นๆนะครับตัวนี้เนี่ยหลายๆหลายดีไซเนอร์เลือกใช้เอาไปบุเฟอร์นิเจอร์นะครับบุโซฟาตัวขวาจะไปทำเป็นหมอนตัวซ้ายจะทำเป็นตัวเป็นเบาะรองนั่งก็ได้นะดังนั้นเรื่องของการ mix and match ก็สำคัญนะครับบางทีบ้านดูเรียบๆเกินไปจะได้ให้เป็นลายฉูดฉาดไปเลยของโซฟาเอาก็เลือกเป็นลายทั้งหมดได้เลย นะครับแต่ถ้าดูแล้วคิดว่าอยากจะ mix and match มันก็สามารถที่จะเลือกได้เช่นเอาตัวนี้มาทำเป็นหมอนตัวนี้ทำเป็นเบาะก็ได้เหมือนกัน นะครับก็นี่เป็นเทคนิคการเลือกนะครับขออนุญาตส่งต่อ นอกเหนือจาก Design ผ้านะครับที่จะมีให้เลือกกันแล้วเนี่ยส่วนสำคัญอีกอันหนึ่งต้องดูเรื่องของการกันน้ำด้วยเหมือนกันเพราะว่าผ้าบุเนี่ยจะค่อนเป็นผ้าบุค่อนข้าง ถามว่าใช้งานหนักกว่าผ้าม่านไหมหนักกว่าเพราะหนึ่งมันจะต้อง รับน้ำหนักของแขกของเราเองด้วยนะครับ สอง ความสกปรกมันต้องสกปรกได้ง่ายกว่าแล้วดังนั้นผ้าบุที่ดีเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติคือทำสารกันน้ำมาอยู่แล้วหรือเรียกสั้นๆว่าภาษาอังกฤษนะครับว่า water repellent water repellent เนี่ยจะเป็นสารที่เคลือบตัวผ้าบุไว้นะครับดังนั้นพวกกาแฟชามันหกลงไปปุ๊บเนี่ยตัวชากาแฟมันจะไม่ซึมลงเข้าไปในผ้าเราสามารถที่จะ เอาทิชชู่หรือเราเอากระดาษซับน้ำเนี่ยซับออกได้ทันนะครับนั้นเรื่องของการดูแลรักษา water repellent จะดีกว่าเลยคนบอกเอ๊ะแล้วทำไมไม่เอามันไปซักซะเลยล่ะ นะครับต้องบอกว่าทั้งผ้าม่านทั้งผ้าบุนะครับจะ finishing นะไม่เหมือนกับเสื้อผ้าที่เราใส่ นะฮะเสื้อผ้าที่เราใส่เนี่ยสามารถซักได้ทุกวี่ทุกวันเลย นะครับแต่ผ้าม่านผ้าบุเนี่ยเขาแลบเขาย้อมมาเพื่อที่จะให้ทนต่อแสงแดด ทนต่อการเสียดสีแต่ไม่ทนต่อการซักนะครับดังนั้นจะเอาผ้าม่านไปซักแบบเดือนละครั้งอะไรเงี้ยคือไม่แนะนำเด็ดขาดเลยนะครับบางทีอาจจะซักสักปีละครั้งสองครั้งก็พอแล้วนะครับหรือถ้าเป็นผ้าบุเฟอร์นิเจอร์ก็แนะนำเป็นการซักแห้งจะดีกว่า นะครับเป็นจุดๆไปนะครับ ส่วนต่อไปนะครับดูของน้ำหนักผ้าก็สำคัญเหมือนกันบางคนบอกโหฉันเข้ามาในร้านผ้าม่านแล้ว ร้านผ้าบุแล้วอะไรก็ไม่รู้สเปคข้างหลังเต็มไปหมดดูนิดนึงนะครับไม่งั้นบางทีพนักงานหน้าร้านเขาไม่ได้สนใจเขาบอกว่าไม่ดีหรือเขายังไม่ train มาดีปุ๊บเนี่ยเขาไปเชียร์ผ้าบางๆเอาให้ ท่านผู้มีเกียรติเนี่ยเลือกทำผ้าบุปุ๊บเนี่ยจะเกิดปัญหาทันทีคือนั่งปุ๊บเนี่ยมันจะขาดได้เพราะมันรับน้ำหนักไม่ได้ นะครับดังนั้นเรื่องของน้ำหนักผ้านะครับค่อนข้างสำคัญตัวผ้าบุเนี่ยควรจะมีน้ำหนักสัก300ถึง500 กรัมต่อตารางเมตรนะครับนั่นบอกว่าเอาผ้าผืนนั้นมาตัดเป็น1ตารางเมตรแล้วไปชั่งดูมันต้องมีน้ำหนักประมาณนี้มันถึงจะ ดีต่อสำหรับการเป็นผ้าบุ นะครับ
สำหรับผ้าม่านเองเนี่ยมันหนาขนาดนี้ไม่ดีอยู่แล้วเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าหนึ่งมันต้องแขวนกับราง นะครับดังนั้นผ้าม่านเองเนี่ยน้ำหนักของเขาก็อยู่ที่ประมาณ100ต้นๆจนถึง200เต็มที่หรือถ้าเป็น black out อย่างที่เมื่อกี้จับกันอาจจะประมาณสัก250เต็มที่ถ้าหนักกว่านี้ปุ๊บเนี่ยรางเนี่ยมันจะไม่อยู่นะครับมันจะหล่นลงมาได้ สำหรับผ้าโปร่งและผ้าโปร่งน้ำหนักเนี่ยจะค่อนข้างน้อยจะประมาณสักไม่ถึง100กรัมต่อ1ตารางเมตรจะเบามากๆผ้าโปร่งจะเบามากๆนะครับ อันดับสุดท้ายของตัวผ้าบุเฟอร์นิเจอร์ที่จะต้องดูนะครับ ก็คือ rub test หรือ abrasion test ก็คือการทนการเสียดสีของผ้า นะครับไอตัว abrasion test จริงๆตอนแรกผมไม่รู้หรอกนะครับแต่เข้าไปดิวกับทางด้านต่างประเทศโรงงานซัพพลายเออร์เนี่ยเขาก็บอกว่าโอเค rub test ตอนนี้ค่อนข้างที่สำคัญนะครับในการเลือกทำผ้าบุเฟอร์นิเจอร์เช่นโรงงานโรงแรมนะครับหรือทำในห้องรับแขกซึ่งแบบมีแขกเข้ามาตลอดเวลาเนี่ยตัว abrasion test หรือ rub test คือเป็นการทนกับการเสียดสีนะครับอย่างเช่น 20,000 ครั้งถึง 50,000 ครั้งเนี่ยถือว่าดี นะครับยิ่ง 50,000 ขึ้นไปเรื่อยๆถือว่าดีมากนะครับก็คือเป็นผ้าบุที่สามารถทนแรงเสียดสีได้สูง ไอ้ตัวนี้เขาวัดกันยังไงคือเขาจะมีเครื่องวัดนะครับที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะใช้ตัวคล้ายเป็นตัวตะกุยนะครับตะกุยตัวผ้าบุเนี่ยนะครับถ้า 20,000 ครั้งนี่หมายถึงว่าตะกุยไปสัก 20,000 ครั้งปุ๊บเนี่ยผ้าจะเริ่มขึ้นขุยเส้นด้ายจะขาดออกมาแล้วนะครับดังนั้นผ้าตัวนั้นสเปคก็คือ rub test คือ 20,000 ครั้งแต่ผ้าบางตัวมีคุณสมบัติทนได้ถึง 50,000 ครั้งซึ่งของซอฟเองก็มีนะครับก็ได้งานพวกงานโรงแรมครับงานตามล็อบบี้อะไรพวกนี้ซึ่งจะเป็นส่วนที่เป็นค่อนข้างเป็นเรียกว่า high traffic คือคนเดินนั่งลุกตลอดเวลาแขกก็เยอะนะครับตอนนี้เลือกเป็นตัว 50,000 rub test จะดีกว่านะครับลุกนั่ง 50,000 ครั้งลองดูสิครับว่ามันจะทนได้สักกี่ปีนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่ต้องดูนะครับสำหรับตัว rub test นะครับ
อันนี้ก็ คร่าวๆนะครับเรื่องของผ้าม่านผ้าบุแล้วก็ผ้าโปร่งไปแล้วนะครับ อันดับต่อไปอาจจะลงเรื่องของเทคนิคนิดนึงแต่ไม่เยอะมากนะครับผมจะเมื่อกี้ผมเลือกพูดถึงเรื่อง black out เรื่อง dim out ไปนี่ขอทวนอีกสักรอบนึงนะครับ ตัว black out ของผ้าเนี่ยก็คือผ้าตัวเคลือบโฟมนั่นแหละนะฮะมันจะมีทั้งสเปคเป็นเคลือบแค่1ชั้นนะครับนั่นจะกันแสงแค่ 80% นะครับของซอฟก็มีนะครับแต่ถ้ากันเคลือบไป3ชั้นอย่างที่เมื่อกี้จับกันเนี่ยก็จะกันแสง 100% ป้องกันแสงรังสี UV ได้นะครับซับเสียงได้ลดอุณหภูมิของห้องได้ 3-5 องศาเซลเซียสนะครับต่อมาคือตัว dim out dim out ก็เมื่อกี้ก็ส่งให้ไปแล้วเหมือนกันนะครับเป็นผ้าที่ผ้าข้างหน้าผ้าข้างหลังผ้าและข้างตรงกลางเป็นเส้นด้ายสีดำ ตัวนี้คุณสมบัติที่ดีก็คือประมาณว่ากันแสงได้ 70% แต่ข้อดีของเขาก็คือว่าสามารถซักได้คือซักได้แบบปีละ2ครั้ง3ครั้งโดยที่ไม่มีปัญหาแต่ตัว black out ที่เป็นเคลือบโฟมนะครับบ้านท่านผู้มีเกียรติหลายคนเนี่ยอาจจะใช้ผ้า black out อยู่แล้วอันนี้จะต้องแนะนำนิดนึงว่าถ้าเป็นผ้าเคลือบโฟมในการซักเนี่ยจะต้อง maintenance มันดีนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวโฟมมันจะหลุด นะครับ ก็อาจจะต้องซักไม่ปั่นแรงหรือว่าซักมือเอามากกว่านะครับ เพราะว่าถ้าโฟมหลุดปุ๊บเนี่ยแสงจะเข้าตรงส่วนที่โฟมหลุดซึ่งมันก็จะไม่กันแสง นะครับ
อันดับที่ 3 ก็คือตัว water repellence นะครับเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับก็คือตัวการสะท้อนน้ำนะครับ อันดับที่ 4 ของการ finishing ผ้าอันนี้พอดีจริงๆจะมีคลิปให้ดูแต่มันเปิดไม่ได้นะครับก็คือ ผ้าเนี่ยมีเทคโนโลยีการกันลามไฟด้วยนะครับ ผ้าเนี่ยถ้าผ่านการลามไฟมาตอนนี้ยิ่ง ทางของซอฟเองได้โปรเจกต์ทางด้านพวก โรงแรมนะครับแบบตึก 30-40 ชั้นอะไรพวกนี้นะฮะมันเป็นกฎของทางด้าน การก่อสร้างตึกสูงเลยว่าพวกเฟอร์นิเจอร์หรือว่าพวกฟองน้ำที่ใช้ในตึกสูงๆหรือผ้าเองเนี่ยจะต้องทำกันไฟ นะครับผ้ากันไฟตัวนี้เนี่ยซอฟก็มีขายเหมือนกันนะครับถ้าลูกค้าที่อยู่บ้านเองเนี่ยอยากใช้ผ้ากันไฟผมว่าก็ดีนะครับเพราะว่า ผ้าม่านเนี่ยมันชิ้นค่อนข้างใหญ่ จริงๆไม่ได้แช่งหรืออะไรนะถ้าเกิดไฟลุกขึ้นมาในบ้านปุ๊บเนี่ยนะฮะ ถ้ามันลุกผ่านตัวผ้าม่านเนี่ยผ้าม่านกันไฟปุ๊บเนี่ยมันติดอยู่แต่มันติดแล้วมันจะดับ นะครับแต่ว่าถ้าเป็นผ้าม่านที่ไม่ได้กันไฟนะครับของซอฟก็มีไม่กันไฟเยอะเหมือนกันเพราะว่ากันไฟจะราคาสูงนิดนึงแต่ถ้าไม่กันไฟปุ๊บถามว่าถ้ามันติดปุ๊บเนี่ยมันลามเลยนะครับมันลามแล้วลามไปติด ผนังไปลามไปติดพรมแล้วมันก็ลามไปเรื่อยๆดังนั้นถ้าอยากจะได้สเปคที่ปลอดภัยหน่อยเลือกตัว FR หรือคำว่า Flame Retardant ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ราคาจะสูงนิดนึงนะครับสูงนิดนึง